เตรียมมันเทศ มีทั้งมันเทศเหลือง มันเทศขาวนะคะ เราก็จะปอกกันค่ะ ปอกมันเทศ ปอกฟักทอง ต้มแต่เช้า เดือดๆเลยค่ะ ใส่ไข่ไปด้วยฟองนึง ฟักทองกับมันเทศที่เราต้มสุกแล้ว เราก็ตักใส่หม้ออย่างนี้ แล้วเราก็มาบี้เลยค่ะ บี้ให้ละเอียดนะคะ ค่อยๆคนค่อยๆผสมกันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ได้ที่แล้วนะคะ สีออกมาสวยเลยค่ะ จากการผสมกันของฟักทอง มันเทศขาว มันเทศเหลือง แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า งาขาว งาดำ น้ำตาล เกลือนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาลงกระทะทอดต่อไป เมื่อคนกันเข้ากันดีแล้ว เราก็ตั้งกระทะไฟอ่อนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทำเป็นแผ่นๆนะคะ แบบนี้ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะ ทอดไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ